วันนี้จะพามาพับเหรียญโปรยทานดอกแพรพลอยกันนะคะ ตัดริบบิ้นความยาว 12 นิ้วค่ะ พับทบด้านหนึ่งลงมา 10 เซนติเมตร จับทั้ง 4 เส้นมาทับกันให้เป็นฐานสีนะคะ ดึงให้กระชับเสร็จแล้วใส่เหรียญค่ะ พับริบบิ้นทั้ง 4 ด้านลงมาทับเหรียญ เส้นที่ 4 สอดปิด โดยเส้นที่ 4 จะสอดเข้าไปในรูของเส้นที่ 1 กลับด้าน สอดเก็บปลายทั้ง 4 เส้น โดยเราจะสอดไปตามแนวเส้นนะคะ เสร็จแล้วกลับด้านอีกหนึ่งรอบ จับริบบิ้นเส้นไหนมาก็ได้ ม้วนริบบิ้นจากด้านหน้าไปด้านหลังหนึ่งรอบ ปลายริบบิ้นเราจะม้วนเข้าด้านใน เสร็จแล้วสอดลงตรงช่องด้านล่าง อีกหนึ่งรอบนะคะ จับริบบิ้นหมุนจากด้านหน้าไปด้านหลัง ม้วนตรงปลายริบบิ้นเข้าด้านใน เสร็จแล้วสอดลงตรงช่องด้านล่าง ดึงให้กระชับ ทำให้ครบทั้ง4มุมเลยนะคะ ต่อไปเริ่มกลีบใหม่ จับริบบิ้นโค้งมาด้านหน้า แล้วเราจะสอดเฉียงลงช่องด้านข้างแบบนี้นะคะ ดึงเส้นให้กระชับ ทำให้ครบทั้ง4กลีบเลยค่ะ ตัดริบบิ้นด้านล่างให้เท่ากัน ตกแต่งด้วยไข่มุกสีทอง แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ